สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอมรรัตน์ Tabmanee รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์แปดสามหนึ่ง นะคะ ก็จะมานำเสนอเรื่องสัญลักษณ์เตือนนะคะ ก็จะเริ่มจากสัญลักษณ์เตือนห้ามสูบบุหรี่นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ วงกลมมีกระบาดทับที่บุหรี่นะคะ เป็นห้าม เป็นห้ามสูบนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์เตือนระวังตกบันไดนะคะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมสีเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นรูปข้างในว่าระวังตกบันได แล้วก็สัญลักษณ์บังคับนะคะ ก็จะเป็นวงกลมสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เป็นรูปที่บ่งบอกถึงรูปนั้นๆ อย่างอันนี้ก็จะเป็นระวัง เอ่อ ให้ใส่หมวกนิรภัยนะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเครื่องมือช่างนะคะ ของหนูที่ได้ก็จะเป็นเรื่องไม้บรรทัดเหล็กนะคะ ก็ไม้บรรทัดเหล็กก็จะไว้ใช้ในการวัดสเกลงานต่างๆนะคะ เอ่อ ที่เป็นเหล็กเพราะว่าจะได้แข็งแกร่งแล้วก็แบบว่าทนทานใช้ได้ในทุกสถานการณ์นะคะ แล้วก็สเกลจะไม่ลบหายแล้วก็จะไม่ยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดก็จะมีหลายขนาดนะคะ ก็จะมีหนึ่งเมตร แล้วก็มีหกร้อยเซน สามร้อยเซน หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการใช้ก็คือว่าเราก็เอาไปทาบวัดกับสิ่งที่เราต้องการจะวัดอย่างเช่นผนังผ้าใบหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยี่ห้อคือเป็นยี่ห้อโซวานะคะ โอเคค่ะ ก็ขอจบการเสนอแต่นำเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ